B A W L บอลลูกบอล B O X กกล่อง S U N ซันผ้าอาทิต C A T แมว F I S H ปลา R I N G ริงแหวน T N M B W E B พึ่ง K I T E ไข่ว้าว B E D เบดเตียงนอน G U N กันปืน H A T H หมวก B I R ดีเบิร ok, ์ตนกซ A เ C A R ค่ารเ A E T แรดหนู n, ain, M A N เมนผู K ้ชาย H E N เฮนแม่ไก่